โค้ช เบสบอลทีมชาติไทยนะครับเป็นเยาวชนนี่โค้ชอาโอยาม่าซัง
ใช่ครับผม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดี
ครับโค้ช กีฬาเบสบอลเล่นยังไง
เล่นเกี่ยวกับเบสบอลเนี่ยนะครับต้อง ไฟลุกกับไฟทีนะครับ
ครับ
ไฟรับกับไฟตีนะครับ ก็9กับ9คนแข่งกัน 9 กับ9คนครับ
9 คน ครับ
ตำแหน่งก็คือคนที่ขว้าง
ครับ
เขาเรียกก็ pitcher แล้วก็คนที่รับก็คือ
ครับ
catcher
ครับ
ต้องมีชื่อตำแหน่งทีละตำแหน่ง เขาเรียกว่า home base
ครับ โฮมเบสครับ
base หนึ่ง
ครับ
base สอง
ครับ
base สาม
ครับ
กับปีสี่ชุด
ครับ
ถ้าคะแนนก็คือว่าคนที่ตีไปในสามครั้ง
ครับ
ภายในสามครั้งคือว่าที่จะไฟรับเนี่ย
ครับ
รับแล้วก็ยิงหนึ่ง
ครับ
คนที่ตีก็ต้องวิ่งไปสองหนึ่งใช่ไหมฮะ
ครับ
ต้องไปก่อน
ต้องไปก่อนลูกถึงเบส
คือว่า ถึงจะ safe ถ้าเกิดว่ารับก่อนก็คือเอา
ครับ ครับ
เขาเรียกกันหนึ่งเอาสองเอาสามเอาก็มันจบไปในสามเอา
คือ ถ้าไปถึงหลังบอลแปลว่าออกเลย
ออกเลยครับครับไปในสามเอา
ครับ ครับ
ต้องเอา เข้าตำแหน่งคือว่า base หนึ่ง base สอง base สามสุดท้ายเหยียบบาสามสองสี่ห้ากลับมา home
ครับ
คือว่าได้หนึ่งคะแนน
ต่อคน
ต่อคน
ถ้า ฝ่ายรุกใช่ไหมเราถูกต้องฝ่ายรุกตีถ้าตี3ครั้งไม่โดน
ไม่ลองก็ต้องเปลี่ยนปักกัน
ครับ
ก็ไฟลุกกับไฟรับเนี่ยต้องเปลี่ยน
ครับ
คือถึงว่าคนที่รับไฟรับใช่ไหมฮะ
ครับ
ก็ตีต่อ สลับ
ครับ
คนที่ไฟลุกจะเข้าตำแหน่ง
อ๋อการที่จะเปลี่ยนรุกเป็นรับได้ก็ต่อเมื่อคนที่ตีถ้า ตีไม่โดน3คน
สามคนก็คือสั่งเอาก็เปลี่ยน
ครับ
ครับถ้าไม่เอาก็ต้องไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆได้คะแนนหนึ่งสอง10ก็มี
ครับโค้ชดูฝึกสอนเยาวชนรุ่นมากี่รุ่นแล้วครับโค้ชของเด็กๆเนี่ย
ไม่ถึงผมนะครับ
ใช่ครับ
ผมก็เป็นสมัยก่อนก็ดูแลทีมชาติชุดใหญ่
ครับ
แล้วก็ผมจะอยากกดดันจากข้างล่างอยากต้องการ
ครับ
สร้างพื้นสำหรับเยาวชน
ครับ
รุ่นนี้นะครับ
ครับ
อยากจะให้ขยาย
ครับ
อยากจะมันกดดันจากข้างล่างจะได้ให้ผู้เล่นเยอะมากกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับก็ต้องสร้างดาวเด่นฮะดาวเด่นของ
ดาวเด่น
จริงๆแล้วเมืองไทยมีนักกีฬาที่เป็นดาวเด่นนะฮะของเบสบอล
เฮ้ยผมยังไม่มีครับยังไม่มีครับ
<laughs>
อยากจะมีครับ
ดาวเด่นของเบสบอลคือใครอ่ะ เขาเรียกว่าอะไรฮะ pitcher ถูกไหมฮะหรือคนตี
อ๋อ แล้วแต่ครับแล้วแต่คนตีก็ได้
คนความเด่นอยู่ที่ใครอ่ะ
มันสามารถก็คือได้เป็น pitcher มากกว่า pitcher
จริงๆดาวเด่นต้องมาจาก pitcher มากกว่า
ครับ pitcher มากกว่า เราอะ pitcher มันจะมีเหมาะสมมัน pitcher มัน มีสิทธิ์ฮีโร่ได้
เพราะว่า pitcher อยู่กลางสนามแล้วขว้างบอลเยอะถือบอลเยอะสุดถูกไหมฮะโค้ช แล้วถ้าจะให้ดูให้สนุกของกีฬาเบสบอลต้องดูยังไงโค้ชต้องไปศึกษาอะไรกันไหม <laughs> หรือว่าต้องอันนี้ความชอบ
คิดว่าต้องเล่นก่อน เล่นคือมันถึงตีกว้างแล้วสนใจไหมสนุกไหมแล้วจะค่อยทำจำเป็นกติกาดีกว่า
อือหือ
ตั้งแต่แรกคุณจะต้องจำกติกาก่อนไม่ใช่ต้องเล่นก่อนเล่นสนุกก่อน
ต้องมาหัดเล่นก่อน
ครับ
ต้อง ไอ้ที่เขาถุงมือนั่นเขาถุงมือใช่ไหมฮะมีภาษาศัพท์ใช่ไหมฮะ
ข้อมือครับ ก็เรียกว่า
โคบ
รบ
ครับแล้วตัวที่หลังที่คนตีข้างหลังเนี่ยเขาเรียก catcher ถูกไหมฮะ
ชัดเจนครับ
catcher จะต้องมี safety
ดูครับตัว safety เป็น protector
ครับ
หน้ากากแล้วก็อะไรก็ ประมาณนี้ครับ
ครับสำหรับคนที่อยากจะสัมผัสอยากจะลองหรืออยากจะเล่นจริงๆโค้ชแนะนำว่าให้ลองเล่นดูก่อนกติกาเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะก็มาติดต่อทาง เว็บไซต์หรืออะไรข้อมูลได้นะฮะจริงๆก็เป็นกีฬาที่น่าสนใจอันนึงแล้วก็จริงๆโค้ชอยู่มาวงการนี้กี่ปีแล้วเนี่ย
ปีนี้ปีที่34 5
คิดดูนะครับว่าอยู่มา30 ปีแล้วนะฮะก็ถือว่าสนุกมากนะครับสำหรับคนที่ชอบวงการนี้นะครับ